6 เทคนิคยิงแอดให้ขายดี วันนี้จะมาพูดถึงนะครับการยิงแอดโฆษณาออนไลน์นะครับทำอย่างไรหรือยิงอย่างไรที่จะทำให้เราขายดีขายได้นั่นเองครับซึ่งมันก็อาจจะมีหลายปัจจัยแต่วันนี้ยกมาแค่ 6 เทคนิคแบบง่ายๆมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับสำหรับ 6 เทคนิคยิงแอดให้โดนนะครับหรือให้ขายได้ แน่นอนแหละครับว่าการยิงแอดนั้นก็ต้องใช้งบโฆษณาใช้เงินนะครับ เราก็คงอยากจะทำให้ <coughs> สำเร็จตามวัตถุประสงค์ไม่ว่าจะเป็นขายได้ขายดีโฆษณาได้โฆษณาดีนะครับหรือต้องการให้คนเข้ามาเห็นเยอะอะไรแบบนี้นะมันก็ต้องใช้หลายปัจจัยแหละในการที่จะทำให้การยิงแอดนั้นได้ผลนะครับเป็น 6 เทคนิคการยิงแอดให้ได้ผลนะครับหรือให้ขายดีให้ขายได้นะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับข้อแรกนะเราต้องดูออกก่อนว่าเรายิงแอดไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอันนี้สำคัญเลยทีเดียวนะไม่ใช่ยิงมั่วๆนะมีเงินจะยิงไปมั่วๆก็เป็นการยิงไปแล้วไม่คุ้มค่านะเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยต้องรู้เลยเช่นเรายิงแอดเนี่ยเพื่อจุดประสงค์ในการที่จะทำให้ คนจดจำยี่ห้อของเราได้หรือเราต้องการยิงแอดเพื่อทำให้คนกรอกแบบฟอร์ม ให้ข้อมูลเราไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์ติดต่อกลับอะไรต่างๆนะครับหรือเรายิงแอดเพื่อให้เราขายสินค้าชิ้นนั้นได้นะครับหรือบริการนั้นได้อะไรแบบนี้นะครับหรือยิงแอดเพื่อสร้าง traffic ไหลกลับเข้ามาให้คนเข้ามาดูเว็บไซต์ที่เราโฆษณานะจริงๆแล้วมันก็มีวิธีการหลากหลายนะแล้วก็แล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการยิงแอดเราต้องการอะไรนะครับวันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง 6 เทคนิคการยิงแอดให้ได้ผลหรือ 6 เทคนิคการยิงแอดให้ขายได้ 6 เทคนิคการยิงแอดให้ขายดีก็ได้นะครับ ข้อแรกก็คือต้องรู้กันแหละว่าเรา จะ ยิงแอดไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะนี้ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนเลยเป็นข้อแรกก่อนที่จะทำเลยไม่งั้นเราก็จะ ไปไม่ถูกทางนั่นแหละนะครับสมมุติแล้วกันนะผมยกตัวอย่างว่าสมมุติผมยิงแอดเพื่อให้มีคนกรอกข้อมูลเข้ามานะไม่ว่าเราจะไปขาย ประกันนะครับหรือว่าจะขาย สินค้าหรือบริการอะไรบางอย่างที่ต้องติดต่อพูดคุยนะครับให้ติดต่อกับขายบ้าน property นะหรือว่า จะขายรถหรือขายอะไรก็ตามนั่นแหละนะแต่เราอยากยิงแอดแล้วให้คนที่สนใจนะครับหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยกรอกแบบฟอร์มออกมาอันนี้ก็เป็นข้อแรกนะหาวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะยิงแอดให้ชัดก่อนในตัวเราเองนะไม่ใช่ยิงไปก่อนแล้วค่อยมารู้ว่าเราต้องการอะไรเพราะถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้ทำรูปแบบการโฆษณาได้ตรงเป้านะครับก็นำไปสู่ข้อ2นะครับข้อ2นะเทคนิคในการยิงแอดให้ได้ผลก็คือการทำคอนเทนต์ทำเนื้อโฆษณาให้โดนให้ปังนะครับพูดเหมือนง่ายนะแต่จริงๆอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าโฆษณาเรามันขึ้นมานะครับสิ่งที่เรายิงแอดออกไปมันขึ้นมา ถ้าเขาอ่านแล้วเขาจะคลิกเข้ามาเลยไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็น key นั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องเขียนคอนเทนต์ที่มันโดนนะหรือเป็นการตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งให้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนเทค การเขียนตัวหนังสือนะครับการเขียนข้อความหรือสิ่งที่สื่อสารที่เป็นข้อความนั้นก็ต้องโดนตรงกลุ่มเป้าหมายเรานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยสำคัญเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมีข้อต่อไปจะเป็นเรื่องการเลือกกลุ่มเป้าหมายด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้มันสัมพันธ์กันหลายๆข้อนี่แหละข้อนี้จะเป็นการเลือกเนื้อความ ตัวอักษรนะครับเรื่องราวที่จะสื่อสารให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราเพื่อให้มาซื้อสินค้าหรือบริการของเราอันนี้กรณีก็คือให้ข้อมูลเรานะครับในการที่เราติดต่อกลับอะไรแบบนี้นะอันนี้เป็นเทคนิคที่2ครับ เทคนิคที่3นะครับเมื่อกี้พูดถึงแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะยิงแอดที่สำคัญเลยนะเราต้องรู้แล้วกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครใครคือผู้มุ่งหวังของเราใครคือจะเป็นลูกค้าของเราในอนาคตเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อาจจะไปดูคลิปก่อนหน้าได้ที่พูดถึง5รูปแบบการแบ่งตลาดนะครับหรือการทำ market segmentation เนี่ยมีหลากหลายวิธีนะลองฟังดูก่อนก็ได้5รูปแบบการแบ่งตลาดหรือการทำ market segmentation นะครับซึ่งอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะลองไปเปิดฟังดูก่อนนะครับก็พูดง่ายๆคือแบ่งกลุ่มเป้าหมายนี้ก็จะอธิบายย่อๆลงมาหน่อยนะครับแบบง่ายๆก็คือการทำแบบ demographic นะก็คือเพศอะไรนะครับอายุอยู่ในช่วงไหนนะครับจบการศึกษาระดับใดนะครับทำงานในอุตสาหกรรมไหน มีรายได้ เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับแล้วมีรายได้ครัวเรือนเท่าไหร่ต่อปีอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการคัดกรองนะรวมไปถึงอาจจะดู location ก็ได้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนกลุ่มลูกค้าเราเป็นอยู่กรุงเทพมหานครอยู่ในอำเภอไหนอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในอำเภอ บางรักอะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นการใช้ market segmentation ข้อนี้สำคัญนะมันจะได้ scope ให้ชัดในการที่เรายิงแอดให้ตรงกลุ่มนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไปทำ market segmentation ให้ดีนะครับถ้าอยากแบ่งให้ละเอียดขึ้นก็ลองดูตอนก่อนหน้าคลิปก่อนหน้าเป็นเรื่องของ5รูปแบบการแบ่งตลาดนะครับแล้วก็เอามาเขียนออกมาให้ชัดว่ากลุ่มผู้มุ่งหวังเราคืออะไรกันแน่นะเพื่อที่ทำการตลาดยิงแอดได้ตรงนั่นเองนะครับต่อมาครับเทคนิคที่4เมื่อกี้พูดถึงข้อความนะครับในการที่จะสื่อสารโฆษณาแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือรูปนะรูปก็มีความโดดเด่นเพราะโดยปกติแล้วคนเราจะดูรูปก่อนแล้วค่อยอ่านตัวหนังสือเพราะฉะนั้นรูปเนี่ยก็ต้องให้มันโดนนะขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าเราแล้วเรากำลังขายอะไรนะครับถ้ารูปนั้นสามารถสื่อให้ถึงอารมณ์ได้ก็จะดีหรือสื่อ ถึงอารมณ์แล้วก็อยากจะเมื่อคนเห็นแล้วอยากจะคลิกเข้าไปดูนะอันนี้ก็ยิ่งโดนเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนั่นแหละอันนี้คุณ ท่านผู้ฟังนะครับก็คงจะต้องคิดนะครับว่าอะไรที่คือความโดดเด่นแตกต่างที่เมื่อโชว์โฆษณาแล้วจะทำให้ผู้มุ่งหวังนั้นกดเข้าไปนะครับแต่ที่สำคัญเลยเราต้องรู้ก่อนว่าผู้มุ่งหวังเราคือใครหรือกลุ่มเป้าหมายเราคือใครจะได้ทำรูปได้ตรงกับคนกลุ่มนั้นมากที่สุดนะครับจะทำให้ คนกลุ่มที่เราต้องการที่จะโฆษณานั้นเมื่อเห็นแล้วก็คลิกเข้ามากดเข้ามาดูแล้วให้ข้อมูลกับเรานะครับเพราะฉะนั้นข้อ4เนี่ยก็คือการออกแบบรูปภาพนะครับให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับ ต่อมาครับข้อที่5ข้อที่5นะครับเทคนิคที่5ในการยิงแอดให้ได้ผลเนี่ยก็คือ เวลาเรายิงแอดแล้วเนี่ยก็ควรที่จะ ไม่กว้างจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็พูดง่ายๆจริงๆข้อนี้มันก็ไปอยู่ในข้อการทำการกำหนดตลาดนั่นแหละหรือ market segmentation นะซึ่งข้อนี้ก็จะบอกว่าเราต้องพยายามสโคปให้ชัดนะครับให้ดูประชากรรวมเท่าไหร่กลุ่มนี้เท่าไหร่เนี่ยบางแอปเนี่ยเวลายิงแอดเขาจะบอกด้วยว่าเมื่อเราติ๊ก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 เลือกแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณ 200,000 คนนะอะไรแบบนี้เราก็พยายามที่จะ scope ยิ่ง scope หรือว่ากำหนด โฟกัสกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำเท่าไหร่เนี่ยไม่กว้างและแคบจนเกินไปเนี่ยก็จะได้ผลดีที่สุดนะครับไม่ได้หมายถึงว่า แคบมากแล้วจะได้ผลนะบางทีก็ต้อง อยู่ในระดับที่พอเหมาะด้วยนะหรือกว้างเกินไปแบบเนี้ยก็อาจจะเสียเงินกับค่าโฆษณาไปเยอะแล้วอาจจะได้ผลน้อยนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือต้องกำหนดให้ชัดนะครับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ยิงแอดให้ตรงกลุ่มไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปนะครับก็จะได้ผลมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับเทคนิคข้อสุดท้ายเทคนิคข้อที่6นะครับเทคนิคข้อที่6เนี่ยบางคนเนี่ยเริ่มทำการตลาดออนไลน์หรือการยิงแอดแล้วเนี่ยมักจะทำแบบนี้แล้วก็ทำให้มันไม่ได้ผลนั่นเองนะครับก็คือการแก้ไขบ่อยเกินไปนะครับบางครั้งเรายิงแอดไปปุ๊บนะครับยังไม่ทันยิงหรือยิงไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็แก้ไขละแก้ไขละนะบางทีอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับการเปลี่ยนบ่อยๆแก้ไขบ่อยๆนั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นการเสียโอกาสเพราะอาจการที่เราคิด เนื้อหานะครับรูปภาพต่างๆในช่วงครั้งแรกแล้วเนี่ยก็อาจจะดีแล้วในระดับหนึ่งนะแต่เรายังไม่ให้เวลาในการที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเลยเรารีบไปแก้ไปเปลี่ยนไปปรับบ่อยเกินไปงั้นก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดให้ขาดคิดให้คลุมนะคิดให้ดีนะครับคิดให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ยิงไปแล้วก็ให้เวลากับมันซะหน่อยนะครับในการที่จะโฆษณาหรือเผยแพร่ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายก็อาจจะมีช่วงเวลาซะหน่อยนะครับสำหรับโฆษณานี้นะครับแล้วก็ถ้าจะทำโฆษณาใหม่ปรับใหม่เนี่ยก็อาจจะมีช่วงเวลาให้โฆษณา1ทำงานก่อนแล้วสักพักหนึ่งนะให้เวลาไป แล้วค่อยมาทำโฆษณา2อะไรแบบนี้ก็จะดีกว่านะครับดีกว่าที่แบบทำแก้ทำแก้ไปยิงไปไม่กี่ชั่วโมงแก้แล้วแก้แล้วแบบนี้มันก็อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้โฆษณาแบบไหนที่มันโดนกลุ่มเป้าหมายเราจริงๆนะเพราะเราทำ แก้อันเดิมซ้ำๆไปหลายทีนะจริงๆมันก็แยกได้แยกเป็นอันๆได้เหมือนกันนะครับ ก็กำหนดงบประมาณไปในแต่ละโฆษณาที่เราต้องการที่จะยิงแอดนั่นเอง ทั้ง6วิธีเนี่ยก็จะเป็นวิธีการยิงแอดหรือเป็นเทคนิคในการยิงแอดให้ได้ผลนะให้ขายได้ให้ขายดีไม่งั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยยังไงก็ท่านผู้ฟังเนี่ยก็ควรจะลองไปทำดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันผมเชื่อว่าถ้าเรากำหนดสโคปได้ชัดทำ สิ่งที่จะสื่อสารได้ชัดเจนเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอกลุ่มเป้าหมายได้โดยที่คุ้มค่ากับเงินในการยิงแอดเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนั่นเองแหละครับ